สวัสดีครับ ผมกุ้ง World Camera นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ World Camera Center ปิ่นเกล้า แล้วผมมาพร้อมกับกล้อง rare item ที่ทุกคนอยากได้ คนอยากลอง และเป็นกล้องฟิล์ม สไตล์ง่ายๆ สาย street หรือว่าเด็กๆทั่วไปก็ใช้ได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทชวบ เห็นกล้องไหมครับ สวยไหมครับ และวันนี้สำหรับคนที่กำลังอยากถ่ายกล้องฟิล์ม ไม่รู้ว่าใส่ฟิล์มยังไงใช้ยังไง วันนี้ผมมาอยู่ที่หน้า World Camera Center ปิ่นเกล้าแล้ว ผมจะไปหาพี่เอ็ม แล้วผมก็จะถามพี่เอ็มว่าตัวนี้ใช้ยังไง ใส่ยังไงกอฟิล์มยังไง วิธีถ่ายถ่ายยังไงเลนส์มันเป็นยังไงบ้าง ผมก็จะไปถามเขามาเร็วครับ มาดูกันดีกว่าไปครับผม
สวัสดีครับ ผมเอ็มจากร้านกล้อง World Camera Center ปิ่นเกล้านะครับ ก็จากที่น้องกุ้งเข้ามาและสนใจตัวกล้องฟิล์มนะครับจะให้ทางเราทางผมแนะนำนะครับผมผมก็จะมีตัวกล้อง Kodak ตัวนี้ครับเป็น Kodak ฟิล์มนะครับรุ่น H สามสิบห้า นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นกล้องฟิล์มที่พิเศษกว่ากล้องตัวอื่นนะครับปกติกล้องฟิล์มทั่วไปนะครับรุ่นอื่นๆของ Kodak ก็จะเป็นกล้องที่ถ่ายฟิล์มหนึ่งม้วนสามสิบหกลูกนะครับแต่ว่าตัวนี้พิเศษเป็น half frame นะครับก็จะสามารถถ่ายจากสามสิบหกให้เป็นเจ็ดสิบสองรูปได้ก็คือคูณสองอ่าบางคนก็โอเคแล้วเห็นอย่างนี้ยิ้มเลยเพราะว่าฟิล์มอยู่นี้แพงใช่ไหมถ่ายจากสามสิบหกเป็นเจ็ดสิบสองได้นะครับคือโดยการทำงานของมันก็คือจะแบ่งฟิล์มนะครับฟิล์มปกติจะมีหนึ่งช่องนะตัวนี้ก็จะแบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่งก็จะเป็นคูณสองนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีสีทั้งหมดสี่สีนะครับตามที่โชว์อยู่นี่ก็จะมีสี slate นะครับ slate ตัวนี้สีเขียวอ่าสี brown นะสีดำนะสวยเลยเงินดำคลาสสิกตลอดกาลแล้วก็ที่ผมจับอยู่นี้คือสี sand ออกโทนเหลืองนะครับตัวนี้ ตัวสเปคของมันนะครับมุมรับภาพอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลอ่าอันนี้คือกำลังสวยเลยนะครับ ยี่สิบสอง มิลถ่ายได้ทั้งคนทั้งวิวบรรยากาศแนวได้หลายแนวนะ portrait ก็ได้นะ portrait แล้วเก็บบรรยากาศฉากหลังใครไปเที่ยวคาเฟ่อะไรนี้ก็ได้หรือจะถ่ายแนว street ก็ได้ตัว f เก้าจุดห้า นะครับบางคนก็จะสงสัยว่าทำไม f มันแคบเมื่อเทียบกับกล้องดิจิตอลสมัยนี้ที่ f แบบ สองจุดแปด เอฟ สี่ อะไรอย่างนี้ต้องเข้าใจว่ากล้องฟิล์มนะครับคือตัวนี้มันเป็นระบบ manual focus นะครับมันไม่ใช่ auto สมัยก่อนเป็นอนาล็อกทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะชัดลึกชัดตื้นนะครับตัวนี้ระยะชัดก็คือตั้งแต่หนึ่งเมตรขึ้นไปถ่ายได้เลยสบายๆแค่ยกเลนได้เฟรมภาพนะยกเลนได้เลยนะครับได้เฟรมภาพที่เราต้องการกดถ่ายชุบขึ้นฟิล์มจบแต่จะมีข้อสังเกตนิดนึงก็คืออย่าถ่ายใกล้กว่าหนึ่งเมตรนะเพราะนั้นมันจะเกินระยะโฟกัสของมันนะอาจจะทำให้ภาพแบบไม่ชัดไม่คมมากต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบอารมณ์แบบนั้นแบบอยากได้หน้าเบลอหลังชัดก็เป็นได้ส่วนตัวเนี้ยอ่าก็จะเหมาะกับวัยรุ่นอย่างน้องกุ้งนะที่เข้ามาต้องการแนะนำกล้องตัวเล็กๆเริ่มต้นหรือคนมีอาจจะมีกล้องอยู่แล้วอยากจะลอง half frame เป็นยังไงก็มาลองได้เพราะว่าดีไซน์ของกล้องสีสันนะครับ character ของมันค่อนข้างถูกใจโดนใจวัยรุ่นนะครับน้ำหนักเบาอ่าตัวกล้องจะมีช่องมองภาพอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านบนก็จะเป็นปุ่มชัตเตอร์นะแล้วก็ใส่ฟิล์มง่ายๆครับก็แค่แกะปุ๊บ เด้งมาปุ๊บใส่ ง่ายๆครับการใส่ฟิล์มเหมือนกล้องทั่วไปเลยครับถ้าใครเคยใช้ฟิล์มอยู่แล้ว แล้วก็ตัวกล้องมีแฟลชนะครับ ใส่ถ่านเป็น สาม เอ นะหนึ่งก้อนเชียวหนึ่งก้อนเพียงพอประหยัดนะสบายๆแต่ถ้าใครไม่มีถ่านหรือถ่านหมดไม่จำเป็นนะครับตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ถ่านคือตัวเองสามารถกดแล้วขึ้นฟิล์มได้เลยนะครับ ส่วนตัวฟิล์มที่แนะนำนะครับกับกล้องรุ่นนี้ก็จะมีทั้งแบบเป็นอ่าอันนี้ Kodak Gold อ่าสองร้อย Kodak Gold อ่าอันนี้โทษครับ Kodak อ่าถ้า Max สี่ร้อย ตัวมันมีตัวเลขสี่ร้อยอยู่กำกับอยู่แล้วก็ Ilford อันนี้สี่ร้อยนะครับ อ่าก็จะมีทั้งแบบเป็นขาวดำก็คือสองตัวนี้เป็นขาวดำ แล้วก็ตัวนี้อ่าสองตัวนี้จะเป็นสีนะครับเป็นแบบสีจะเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันนะครับระหว่างสองร้อยกับสี่ร้อยก็วิธีเลือกฟิล์มแบบง่ายๆเลยครับก็คือตัวเลขเนี่ยเป็น ไอ เอส โอ ก็จะมีผลในเรื่องของแสงสภาพแสงที่เราจะถ่ายครับเช่นกลางวันเนี่ยแสงเยอะก็ให้ใช้ตัวเลข ไอ เอส โอ ที่น้อยก็คือตัวเลขสองร้อยถ่ายกลางวันทั่วไปนะครับส่วนอ่าตัวนี้สี่ร้อยก็คือสำหรับคนที่ถ่ายในที่ในร่มตอนเย็นช่วงเย็นช่วงที่แสงน้อยๆก็ใช้ตัวสี่ร้อยได้แต่อันนี้ผมจะแนะนำเป็นพิเศษสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเนื่องจากมันจะเป็น เอฟ เก้าจุดห้า ก็ผมจะแนะนำเป็นตัวสี่ร้อยน่าจะเหมาะกับมันมากกว่านะครับตัวนี้เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมันค่อนข้างกินแสงของค่า F เพื่อต้องการความชัดเพราะนั้นใช้สี่ร้อยเนี่ยจะแมทกันทั้งกลางวันและในร่มนะครับแต่ถ้ามืดมากก็ใส่ถ่าน สาม เอ เข้าไปยิงแฟลชได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใส่ฟิล์มของ Kodak รุ่น เอช สามสิบห้า นะครับตัวนี้ ก็อ่าด้านข้างนะครับตัวนี้จะมีตัวล็อกตัวฝาปิดฟิล์มอยู่นะครับ ก็ปลดล็อกตัวนี้ครับ ปึ๊บอ่ามันจะเด้งออกมาเลยทันทีนะครับจะเห็นที่ใส่นะครับตัวล็อกฟิล์มแล้วก็ตัวเลนส์นะครับ เวลาเราใส่เราใส่ช่องนี้นะครับแต่ก่อนเราจะก็จะกดลงมาก่อนตัวนี้ ปึ๊บอ่า แล้วก็หยิบฟิล์มตัวนี้มา Ultra Max สี่ร้อยนะครับตัวนี้ที่เราจะลองใส่ วางลงไปได้เลย สังเกตนิดนึงครับตัวนี้ถ้าใครเห็นนะครับ เปิดเข้ามาก็จะมีร่องอยู่แต่ถ้าไม่เจอก็คือหมุนจนมาเห็นร่องนะครับอันนี้เป็นร่องใส่ฟิล์มนะครับ แล้วก็วางลงไปได้เลยครับแล้วค่อยๆเลื่อนฟิล์มครับเข้าร่อง ดึงนิดนึงก็ได้ครับไม่มีปัญหา แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ชุบ ครับ ใส่ให้ลงร่อง ปึ๊บแล้วก็หมุนครับไม่มีอะไรมาก ใส่ค่อยใส่ครับจนมันเข้าล็อกมันจะมีล็อกหนามเตยตรงเกลียวนะครับ พอหมุนเขาตึงๆแล้วเรียบร้อย แค่นี้ปิดฝาได้เลยแล้วก็พยายามขยับตัวท้ายให้ลงล็อกแล้วก็ปิดมัน ปึ๊บแล้วก็หมุนจนตึงครับ กอฟิล์มให้ตึง ชุบ จนสุดมือแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยเราสามารถกดถ่ายรูปแชะ พร้อมใช้งานได้ทันที เสร็จแล้วถ้าถ่ายจนเต็มแล้วนะครับมันจะมีตัวเลขบอกตรงนี้นะอันนี้คือยังไม่ได้กดถ่ายจะเป็น S นะครับ ถ้าตัวเลขถ่ายก็จะมีขึ้นจนถึงเจ็ดสิบสองนะครับรูปที่เจ็ดสิบสองปุ๊บ เราก็มากดตัวนี้ครับ เสร็จแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่เราจะหมุนฟิล์มกลับนะตามลูกศรเลยครับหมุนดึงฟิล์มกลับมา เพื่อให้ฟิล์มที่มันกองอยู่ตรงนี้ดึงกลับมาที่ตรงนี้แล้วเอาไปล้างใส่กลับนะ ตัวนี้ หรือถ้าใคร นี่ใช้ตัวนี้ก็ได้ที่แถมมาให้ก็ได้หรือใครอยากเป็นกิจจลักษณะหน่อยตัวนี้ก็จะดูแข็งแรงทนทานกว่านะครับอ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำกล้อง Kodak H สามสิบห้า นะครับกล้องฟิล์มของวันนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจกล้องตัวนี้แวะเข้ามาชมได้นะครับที่สาขาของเราคือ World Camera Center ปิ่นเกล้านะครับก็ใครที่อยู่ฝั่งธนนะครับไม่ต้องกลัวมาได้เลยครับเดินทางสะดวกนะครับที่จอดรถสามารถจอดรถได้ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าหรือว่าโลตัสปิ่นเกล้าใกล้ๆครับผมสำหรับใครอยู่โซนนี้หรือว่าอยู่ไกลกว่านี้ก็มาได้นะครับแล้วก็ใครที่สะดวกเดินทาง เอ็ม อาร์ ที ก็มาได้ครับตรงสถานีบางยี่ขันนะครับและต่อรถในนิดเดียวเท่านั้นครับใกล้ๆเลยครับผมจุดสังเกตของเราก็คือจะเป็นตึกนะครับอยู่ด้านนอกห้างเซ็นทรัลนะครับด้านหน้าถนนบรมราชชนนีสิบสามนะครับก็เป็นตึกรูปเลนนะครับทรงรูปเลนยาวๆนะครับเห็นปุ๊บก็สามารถจอดได้เลยหรือว่าหาที่จอดรถได้เลยครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ดูนะครับติดตามเราดูคลิปนี้มาแล้วเราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจกล้องฟิล์มอยากเล่นกล้องฟิล์มตัวนี้ดูแล้วสนใจน่าสนใจนะครับก็ปกติกล้องฟิล์มตัวนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ใครที่ดูมาแล้วปุ๊บเราจะมีส่วนลดให้เลยครับเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเงื่อนไขก็คือเพียงท่านแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่ร้านที่สาขาของเรานะครับผมแจ้งว่าเห็นคลิปตัวนี้แล้วแล้วกดไลค์กดแชร์ก็สามารถรับส่วนลดไปเลยครับเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจำนวนจำกัดสิบท่านแรกเท่านั้นนะครับผมก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ขอบคุณนะครับจาก World Camera Center ปิ่นเกล้านะครับผมขอบคุณครับ